6 ราศีคนดวงดีพุ่งรุ่ง ดวงปังพ้นเคราะห์เปลี่ยนจากร้ายกลายดี ช่วงตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายน มีราศีไหนบ้างครับ หรือว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มราศีนี้นะก็ รับชมรับฟังกันได้นะครับว่าจะเป็นราศี อะไรราศีใคร นะครับก็มีทั้งหมด 6 ราศีครับโดยเฉพาะแน่ๆที่พ้นเคราะห์นะ3ราศีแรกครับก็คือราศีพฤษภนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภราศีที่2คือราศีพิจิกนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกราศีที่3คือราศีกุมไงหรือคนกุมหรือทีมกุมหรือลัคนากุมนั่นเองนะครับโดยเฉพาะครับคนพิจิกคนพฤษภเนี่ยนะฮะโดนราหูทั้งเล็งนะครับพิจิกนี่โดนเล็งนะส่วนพฤษภนี่โดนทับโอ้โหเรียกว่าปีครึ่งที่ผ่านมาครับโดนคำว่าราหูเนี่ยหมายถึงมอมเมาลุ่มหลงไงนะครับอิทธิพลของดาวดวงดาวที่ส่งผลแบบหนักหน่วงเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างทำให้คนสองราศีนี้ครับเหนื่อย นะครับมีปัญหารุมเร้าเยอะแยะนะครับและอีกราศีหนึ่งก็คือราศีกุมนะคนจำตัวของคนราศีกุมก็คือดาวราหูนี่เองนะครับช่วงที่ผ่านมาครับก่อนที่ดาวจะย้ายวันที่30ครับมีตำแหน่งนิดนะนิดหมายถึงตกต่ำต่ำต้อยนะอับโชควาสนาไงทำอะไรก็ไม่ขึ้นมีปัญหาอุปสรรคเหนื่อยฟรีนะฮะทำอะไรก็ชีวิตเหมือนกันดีแต่ก็มีอุปสรรค หลังจาก วันที่30มีนาคมแล้วครับตำแหน่งดวงดาวหรือดาวประจำตัวคนกุมเนี่ยจะยกย้ายแหละนะฮะเรียกได้ว่าดวงจะฟื้นตัวได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย นะครับผม3ราศีไปแล้วนะครับราศีที่4นะฮะครับราศีที่4คือราศีมีนใครอยู่คนกลุ่มมีนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนต้องบอกได้เลยครับว่าดวงของคนมีนเนี่ยช่วงนี้นะตำแหน่งดาวใหญ่ๆนะครับยังส่งผลบวกอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองนะครับผมแต่ว่าเน้นนะดวงของคุณจะเริ่มฟื้นตัวแบบหนักๆจัดเต็มก็หลังวันที่8 เมษายนนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าคนมีนเนี่ยจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับผมราศีต่อไปคือราศีมังกรครับใครที่เกิดราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับเรียกได้ว่าครับดวงดาวของคนราศีมังกรเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดีนะดาวประจำตัวก็ยังมีตำแหน่งที่เข้มแข็งนะครับและเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโอกาส เรื่องการทำมาหากินบอกได้เลยที่ผ่านมาเนี่ยภาระหนี้สินเยอะหลังจากนี้ไปครับตำแหน่งการเงินคือดาวพระราหูจะโคจรในตำแหน่งเทวีโชคหลังวันที่30เรียกได้ว่าวาสนาตัวเองดีแล้วการเงินก็จะปังขึ้นมาด้วยและราศีต่อไปครับคือราศีธนูฮะ คนธนูนี่ นะครับตำแหน่งดวงดาวครับบอกได้เลยครับดาวตีเทพนะดาวเสาร์นะครับเรื่องการเงินการทองโอเคนะครับได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเกษตรไงเงินมั่นคงเดี๋ยวช่วงหลังวันที่ 8 เมษายนนะดาวประจำตัวเนี่ยจะโคจรครับได้ตำแหน่งเกษตรและเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะ เรียกได้ว่าดวงของคนราศีธนูเนี่ยเฮงปังนะครับและก็วันที่ 30นะดาวราหูก็ยกย้ายเป็นเทวีโชคโอ้โหเรียกว่า3เด้งเลยนะครับดาวใหญ่ๆส่งผลบวกให้คนราศีธนูเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีธนูนี่เป็นปีนี้เป็นปีเรียกว่าปีที่ตั้งเนื้อเลยปีที่ดีของคนราศีธนูมากๆนะครับเพราะมีดาวใหญ่ๆเนี่ยหมายถึงว่าตัวของคนราศีธนูเองจะมีสิ่งใหญ่ๆนะครับงานใหญ่ๆเงินใหญ่ๆจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับทีนี้ครับเราก็จะมาดูภาพรวมนะครับพฤษภพิจิกธนูนะครับมังกรกุมและก็มีน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องการงานครับต้องเรียกได้ว่าครับจากที่ผ่านมาครับแหมที่บอกนะเหนื่อยครับเปลี่ยนงานย้ายงานมีอุปสรรคนะครับเจ้านายไม่สนับสนุนนะครับทำอะไรแล้วครับก็เหมือนไม่ค่อยจะดีนักนะสังเกตดูดีๆนะเหมือนปิดทองหลังพระคนอื่นได้หน้าคนอื่นตัดหน้าปาดหน้าเค้กไปอ่ะลองคิดดูนะกันครับที่สำคัญนะหลังจากนี้ไปครับดวงเปลี่ยนแน่นอนอย่างชัดเจนนะเพราะตำแหน่งดาวดวงดาวย้ายแล้วนะครับในเรื่องของการก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้านะครับมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะฮะเจ้านายก็จะเริ่มเห็นคุณค่าแล้วคือตาก็จะเริ่มโดดเด่นนะครับในหน้าที่การงานแล้วนะจ๊ะ เอาละครับ ว่ากันต่อไปนะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องโชคลาภนะฮะช่วงนี้ต้องบอกได้เลยครับคุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะสิ่งที่มองไม่เห็นใครเป็นคนสายมูนะชอบไหว้ชอบเสริมดวงบอกได้เลยครับช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังจะให้โชคให้ลาภนะถือว่าเป็นจังหวะดวงที่มีโอกาสคว้าเงินล้านได้เลยทีเดียวครับในส่วนของเรื่องของการทำมาหากินโอกาสรายได้ครับที่ผ่านมาครับแหมติดขัดนะครับมีปัญหาหมุนเงินไม่ทันนะครับรายรับไม่พอรายจ่ายหนี้สินเยอะหลังจากนี้ไปครับ จะปลดหนี้ได้แล้วนะครับทุกอย่างจะเริ่มผ่อนคลายไปในทิศทางที่ดีการเงินก็จะเริ่มเข้ามาแบบรัวๆนะครับปังๆกันเลยทีเดียวนะฮะนะนี่คือคำเตือนนะฮะดวงราศีของพวกคุณเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้นครับมีเงินมาก็อย่าใจอ่อนให้ใครหยิบยืมเพราะจะซวยแล้วก็จะเป็นประเด็นเป็นดราม่าในเรื่องของเงินทองมีโอกาสโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังได้ครับขอให้หนักแน่นไว้นะครับเอานี่ก็ไปทำบุญแก้เคราะห์เสริมดวงครับไปปล่อยสัตว์ใหญ่ปล่อยปลานะครับหรือไปให้อาหารสุนัขจรจัดอะไรประมาณนี้ครับเจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดไปหมดเคราะห์ไปไงนะครับผมและเรื่องความรักนะฮะ6ราศีช่วงนี้บอกได้เลยครับคนโสดครับมีโอกาสนะฮะที่จะเจอคนรักที่ดี นะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะดูดีๆเช็คดีๆนะครับสถานะก็อาจจะไปโดนเรื่องของคนมีเจ้าเข้าเจ้าของได้เพราะว่าดวงของคุณมีเกณฑ์นะที่จะ เจอไปเป็นมือที่3เขา คนมีคู่มีความรักอยู่แล้วนะช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเจอกันบ่อยขึ้นมากขึ้นนะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องไปท่องเที่ยวทำบุญนะฮะมีเกณฑ์ครับที่จะไปท่องเที่ยวนะครับไปภูเขาไปทะเลแล้วก็ไปเสริมดวงในการทำบุญด้วยกันเรียกได้ว่าความรักจังอุปถัมภ์เกื้อกูล ดีนะครับผม เอาละฮะทั้งหมดก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์นะในช่วงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพรวมภาพกว้างนะไม่ได้เจาะจงราศีไหนนะ <laughs> เอาละ ก็ถ้ารักกันชอบกันนะครับติดตามผลงานพี่หมอด้วยก็เลยอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะกับ สิ่งที่เพื่อนๆนะครับให้มาในเรื่องของการติดตามส่วนพี่หมอเนี่ยจะทำผลงานครับนำเสนอในโอกาส ต่อไป นะครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้านะฮะพบกันใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ